ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม BlackCat คุงครับวันนี้จะมาตะลุยมินิเกม Skywars เออ ใช่ไปเลย อ๋อนี่ Skywars เกม เดี๋ยวผมจะไอพี ไว้ด้านล่างครับ เขาปึ๊ดนี่ อันนะอันนะ นี่ อ่าเอฟเฟกต์ยังเอฟเฟกต์ของฉัน มันบังหน้าชิบหายสัส สี่สามสองหนึ่ง ทิ้งครับทิ้งทิ้งเออตรงนี้ ไหน เก็บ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 เอาจังหวะนี้ ไม่รีรอครับใส่ เอาก็ผิดอีก โอ้ยเหี้ยของดีๆมันไม่ดอก เอาสอง แพ้ชัวร์ สองเก้าเปอร์เซ็นต์ เอ้ย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืม มึงสิเฮ้ยเฮ้ย ใส่ไปใส่ไป เอออย่างนี้สิเฮ้ยเฮ้ย เอา เอ้ยเอ้ย วิจับหิน กูว่าละกูว่าละอุ้ย โอ้ยโอ้ย ไปละไปแล้วไม่อยู่แล้ว อ๋อ เฮ้ยมึงแอมกูล็อกมึง โอ้ยเอฟเฟกต์เชี่ย เออ see you again เอฟเฟกต์ไม่มีประโยชน์อะไรเลย เงินก็เหลือเจ็ดร้อยห้าสิบและเออ โอ้ยห้องเต็ม เฮ้ยเชี่ยมันเป็นอะไรตอนนี้วะ เชี่ยเอ้ย เอ้ยเชี่ยนี่ นึกว่าพี่เอ้ยพี่เวฟที่ว่า W A V E เวฟคุงเฮ้ยพี่เวฟ หวัดดีพี่เวฟพี่เวฟหวัดดีพี่เวฟ ว้าเนาะอันเนาะอันเนาะอันเนาะ พี่เวฟไปแล้ว เอาพี่เวฟไปแล้วเอ้ยยังอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เวฟคุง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  W A V E A V E W A V E พี่เวฟไปแล้วเอ้ย ไม่ไปจริง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราเชี่ย ทันต้องเอ้า ไม่เต็ม ชิบหายไววอดแล้วมึง ปิดเอฟเฟกต์ปิดเอฟเฟกต์ปิดเอฟเฟกต์ อืมดูมันได้ของ เอง อืมที่จะไปไอ้น้องที่จะไปนะ เอาเลยเอาเลย อืม ฮ่า มา มา เขาวนกันเขาวนกัน เฮ้ย เออเอ้ยเดี๋ยวที่ทำนะ นี่นี่แหละ นี่แหละมันถึงจะเทนิดนึง อันเนาะอันเนาะ อันชะอันชะนี่ มันต้องอย่างนี้ไอ้สอง เฮ้ยเฮ้ยแอปเปิลทองแอปเปิลทอง อืมแล้วก็จังหวะนี้ อ้าวเฮ้ยหมวก มันก็เช่นเดิม อันเนาะ ของยังครบครับ โอเคไอ้โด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  อันเนาะอัน นี่เอออันนี้อันนี้ สองสาม เออแบบนี้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแบบนี้สิเว้ยเฮ้ยเออ เออ เออ เออแบบนี้อ้าว เฮ้ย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  มาเลยสัตว์ เล่นทำคุยอะไร โอ้อือหือ เล่นอย่างกระทันหัน เล่นอย่างกระทันหัน เอ้า เอาจังไหนล่ะ ไปบอกกันเลย ไปละ เฮ้ยไอ้สอง โอ๊ย ตกกูว่าตก เฮ้ยเกือบเกือบไป ตาย มันยิงคิวกันแล้วไง ไอ้ เออที่ไฟ จุ๊บ ดูครับ อืมอืม อืม ต้องทำเลยต้องทำต้องทำ ภาวนาให้ทันทุกคน อืมนี่แหละ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีเนาะ คนไปอยู่นี้เป็นนอนแล้ว ไม่ได้แล้ว
ยาว เดือนมาทำอะไรเนี่ย
เออคือมา
พ่อให้ออกมา
อืม
บ่กิน
ซื้ออะไรไหม ดีว่าวันนี้เงินพี่ออกนิดหน่อย
ขอขอรองเท้าขอรองเท้ารองเท้าเออ
เลยซื้อมาให้พวกเรากิน
เออมันต้องแบบนี้สิวะเฮ้ย
ร้านเนี้ยนะคนเข้าเยอะมากเลยแหละ อุ้ยลาปากแล้วของใจกันนี้ ใจเลยว่ะ
มา เดี๋ยวจะไป
เดี๋ยวเดียว
เออ ไป เออเทพแล้วน้อง
กลับมาแล้วจ้า พี่ดาวซื้อส้มตำมาฝากด้วย
อืม โอ้โหชิบหายเลยนะ
คุณป้องใจ
อืม ข้อเอ็นเดอร์โพเอ้ย
เดี๋ยวมีอะไรเราส้มตำไปติดตามแป๊บเดียวอย่าเพิ่งรีบกินไปก่อน
เอ้ย มีแสนเออเอ็นโพโบสีเออแบบนี้
นะ
เดี๋ยวแฮม นู่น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  นู่นนู่น เอ้ย ตกลงตรงนี้เด๊ะเด๊ะ
อะไรไม่ค่อยลงเลยนอนทำตัวแบบนั้น
เหลือศัตรูหาตัวสุดท้าย และใครจะชนะในจังหวะนี้
ดาวเหนื่อยอ่ะวันนี้ยืนมาทั้งวันเลยอยากนอนเหยียดขาบ้างกินไปก่อนเลยจ้ะดาวขอตัวนะ อ้าว พี่ดาวไม่กินข้าวเหรอ
ดาวเขา ไม่พอใจอะไรผมหรือเปล่าครับ
อย่าคิดมากเลยโยมดาวก็เป็นอย่างนี้แหละ หาเย็นนี่นะเป็นศัตรูกับเขาเลยแหละ แต่เส้นสนิทกันดีเลยนะ
เกือบตาย
ทำกิน
เกือบตาย
ได้ทำข้าว
อุ้ย
ก่อนอีก
อุ้ยรอดไม่ได้จริงดิ โอ้ย
อ่าเดี๋ยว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 
เฮ้ย
ลูกไปรักดี หายหน้าหายตาไปไหนเนี่ยงานการไม่รู้จะทำพวกเองสองตัวรู้ไหมว่าจะโดนไล่ออกไม่มีที่ซุกหัวนอนอยู่แล้ว
จะบ่นได้บ้าง ไม่ได้
ไม่ให้ข้าบ่นได้ยังไง แล้วหายหัวไปไหนกันมา สภาพแบบเนี้ย เมากันในแล้วสิ นี่รู้ไหมว่ามันเกิดเรื่องขึ้นแล้วเนี่ย
เรื่องอะไรกันแม่
ก็ไอ้โยมเนี่ยมันรู้แล้วว่าแกสองตัวเนี่ยขโมยตัดสายไฟแล้วเอาไปขายที่ร้านซื้อของเก่า
ไอ้นี่ชอบแต่หาเรื่องชาวบ้านนะ
อืมเป็นแฟนเหรอ
ไอ้นี่มันห่วง เรียนเมียชายชมพู ชอบหนังดัง
อืม
แต่ที่ตีสนิทกับนาง
อืม
สงสัย จะบ้าเรียนหรอ
เฮ้ยมันอยู่ไหน เฮ้ย
เออ บ้านหาแก้วแล้วด้วย
อืม
เรื่องนั้นข้าไม่รู้ แต่ที่แน่ๆนะ แกสองตัวน่ะจะโดนไอ้ชัยมันไล่ออก และที่สำคัญอ่ะ มันจะมาผัวพี่สาวของแกด้วย แล้วทีนี้จะทำยังไง แกสองตัวจะหาเรื่องเดือดร้อนมาให้ยายตลอด
นั่นนั่นน่ะนั่นแหละ
อืมชนะครับ โอ้ชนะ
โอ้ยนะไม่โวยวายเนาะ
นั่น
ถ้ามันทำนี้
ไม่ได้เป็นแบบ
ยังไม่ชนะเลย เออ ในที่สุดก็ชนะครับ อืม ก็เอาเป็นว่าขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับ